PISA Gamification Adventure English PISA Test การผจญภัยในโลก PISA ฉบับภาษาอังกฤษด้วย Quizlet and Quizizz Episode 1 ทะเลสาบชาติ Lake Chart โดยนางสาวพฤกษาเกิดในนา PISA วัดความฉลาดรู้ทั้ง 3 ด้านได้แก่ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านการอ่าน ข้อสอบ PISA สู่โลกดิจิทัลด้วยเกม Adventure English PISA Test การผจญภัยในโลก PISA ฉบับภาษาอังกฤษด้วย Quizlet และ
Show.
Quizizz แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึง Quizlet ก่อนนะคะ
Same.
Quizlet เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนการสอนที่เน้นเรื่องคำ ความหมาย
Changing.
และคำศัพท์ค่ะ ก่อนที่จะใช้แอปพลิเคชัน Quizlet นักเรียนจะต้องมี
Level.
Account ก่อนนะคะ นักเรียนต้องลงทะเบียนสามารถลงได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ใน Quizlet เกมนี้นะคะ ครูเกตจะมีเกมให้ทั้งหมด 4 ด่าน นั่นคือด่าน Flashcard Match Learn และ Test ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องผ่านด่านทั้ง 4 ด่าน และนักเรียนสามารถตรวจคำตอบและดูคำตอบได้ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ จะมีscoreboard ขึ้นมาให้นักเรียนดูค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ผ่านด่าน 4 ด่านใน Quizlet แล้ว ต่อไปเราจะเล่น Quizizz กันค่ะ Quizizz เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ช่วยในด้านการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่ามีเกมต่างๆ ให้เล่นมากมายเลยนะคะ วันนี้เราจะเล่นในหมวด Live Game ค่ะ โดยเรื่องที่เรานำมาเล่นก็คือเรื่องของ Lake Chart โดยเป็นข้อสอบ PISA ภาษาอังกฤษค่ะ เรานะคะจะเล่นในโหมดยอดฝีมือหรือ Mastery Peak เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จนะคะ นักเรียนจะทราบผลคะแนนทันทีค่ะ และคุณครูนะคะจะทราบผลคะแนนในหน้า report ค่ะ เพื่อจะได้รู้นะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหน เพื่อพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอน และการจัดการเรียนรู้ให้ดีขึ้นค่ะ มีการเผยแพร่ PISA Gamification กับคุณครูในโรงเรียนและต่างโรงเรียนค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ